สวัสดีค่ะ ครูชื่อกาญจนานาสิงห์ ชื่อเล่นครูน้ำฝน สอนในรายวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศระดับชั้น ม .5 ที่โรงเรียนมารีวิทย์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอากาศ ไปพบกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูอยากให้นักเรียนใช้หนังสือโลก ม .5 ของอจท เปิดดูควบคู่ไปด้วย พร้อมทั้งจดเนื้อหาเพิ่มเติมนอกเหนือจากสไลด์ด้วยค่ะ ค่ะ เราเข้าสู่เนื้อหากันเลยเนาะอ่ะ สำหรับสิ่งที่นักเรียนรู้เกี่ยวกับอากาศนั้นอยู่เบื้องต้นแล้วก็คืออากาศเป็นของผสมที่มีลักษณะเนื้อเดียวใช่ไหมคะ คุณสมบัติใหญ่ๆของมันก็คือ หนึ่ง อากาศเป็นสสารมีมวลต้องการที่อยู่และก็สัมผัสได้ อย่างที่สองก็คืออากาศเป็นของไหลและถ่ายเทอยู่ตลอดเวลา ซึ่งจะไหลจากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำ และอันที่สามสุดท้ายก็คืออากาศมีความหนาแน่น มีความชื้น ความดัน และก็มีอุณหภูมิใช่ไหมคะ ซึ่งอากาศของเราเนี่ยถ้ากล่าวถึงความหนาแน่น ความหนาแน่นมันจะแปรผกผันกับระยะความสูงจากผิวโลก พูดง่ายๆก็คือความหนาแน่นจะมากบริเวณใกล้ผิวโลก และความหนาแน่นจะค่อยๆลดลงเมื่อสูงจากพื้นผิวโลกขึ้นไปค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่อากาศของเราเนี่ยถ้านักเรียนสังเกตจากสิ่งรอบตัว นักเรียนสามารถสังเกตถึงองค์ประกอบของอากาศได้อ่ะเช่นตัวอย่างแรกในภาพด้านซ้ายมือ ถ้านักเรียนอ่ะเป่าตัวที่เป็นลมจากปากเราเนี่ยใส่ตัวที่เป็นแผ่นใสหรือกระจกนักเรียนจะสังเกตเห็นเลยอย่างหนึ่งก็คือตัวที่เป็นไอน้ำที่เกาะอยู่ใช่ไหมคะ ต่อมาที่สองก็คือถ้าเราตัดกระดาษแข็งเป็นสี่เหลี่ยมแล้วติดเทปใสไปผึ่งลมไว้สักสองวันเนี่ยนักเรียนจะสังเกตเห็นตัวที่เป็นฝุ่นละอองลอย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เราสามารถสังเกตเห็นองค์ประกอบที่อยู่ในอากาศได้ แต่ว่าองค์ประกอบในอากาศของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้ยังมีอื่นๆอีกด้วยมีอะไรบ้างมาดูกันตัวแรกก็คือแก๊สไนโตรเจนมีในอากาศประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อมาตัวที่สองก็คือแก๊สออกซิเจนมีในอากาศประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สามต่อมาก็คือแก๊สอาร์กอน มีในอากาศประมาณ ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ และตัวสุดท้ายก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีประมาณ ศูนย์ จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้แค่องค์ประกอบใหญ่ๆเท่านั้น ยังมีองค์ประกอบที่สำคัญต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกของเราอีกด้วย มาดูกันค่ะ ตัวแรกเลย นักเรียนน่าจะคุ้นเคยแล้วก็รู้จักกันดี ในชื่อของ ออกซิเจน อ่า ออกซิเจนหรือ โอ ทู อันนี้นักเรียนทราบอยู่แล้วว่าออกซิเจนมีความสำคัญในเรื่องของกระบวนการหายใจ ซึ่งจะอยู่ในกระบวนการเมตาบอลิซึม แต่ว่าเนื่องจากออกซิเจนเนี่ยมีความว่องไวในการทำปฏิกิริยากับสารอื่นๆ และยังช่วยให้ติดไฟ เพราะฉะนั้นในอากาศของเราจำเป็นต้องมีออกซิเจนอยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำไมถึงต้องมี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่า มันจะไม่ต้องไปทำปฏิกิริยากับสารอื่นๆ ทำให้โลกของเราเนี่ยลุกไหม้ขึ้นได้เนาะ อ่ะ แล้วอะไรเป็นตัวที่ทำให้ออกซิเจนมีแค่นี้ก็คือตัวต่อไปไนโตรเจน ไนโตรเจนจะช่วยเจือจางตัวที่เป็นแก๊สออกซิเจนของเราเนี่ยให้มีความเข้มข้นที่พอเหมาะสำหรับการหายใจ แล้วนอกจากนั้นยังเป็นส่วนประกอบสำคัญของปุ๋ย ซึ่งเป็นอาหารของพืชอีกด้วยนะคะแล้วปัจจุบันเนี่ยเรายังนิยมใช้ตัวที่เป็นแก๊สไนโตรเจนในการถนอมอาหาร โดยเฉพาะอ่ะพวกที่เป็นมันฝรั่งทอดขนมขบเคี้ยวอย่างเงี้ยมันจะช่วยยืดอายุของอาหารเนี่ยให้นานยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะเป็นสารตั้งต้นของกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืช แล้วนอกจากนั้นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยยังห่อหุ้มโลกของเราเอาไว้ช่วยกักเก็บความร้อนเอาไว้ในช่วงกลางวันเนี่ย ให้ตอนกลางคืนของเราเนี่ยอุณหภูมิไม่ลดต่ำจนเกินไปค่ะ ตัวต่อมาก็คือโอโซน โอโซนคืออะไร โอโซนจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ดูดกลืนรังสีอัลตราไวโอเลตหรือรังสี ยู วี นั้นน่ะ ไม่ให้ลงมาสู่โลกหรือทำลายคนที่อยู่บนโลกหรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกได้ค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือละอองลอย ละอองลอยจะเป็นพวกที่เป็นฝุ่นขนาดเล็กๆที่อยู่ในอากาศของเรา เช่นอะไรบ้าง อ่ะ พวกที่เป็นฝุ่นละอองที่เกิดจากการปะทุของพวกภูเขาไฟ ฝุ่นจากไฟป่า ละอองเกสรจากพืช หรือไม่ก็การเผาไหม้ต่างๆ อ่า นักเรียนอาจจะสงสัยว่าครูขา พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ละอองลอยไหม ตอบได้เลยค่ะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือละอองลอยเหมือนกัน แล้วนอกจากนั้น อ่า ละอองลอยยังทำหน้าที่คือเป็นแกนกลางการควบแน่น ทำให้เกิดเมฆ หมอก หรือหยาดน้ำฟ้า อ่า แล้วยังมีหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยควบคุมอุณหภูมิบนพื้นผิวโลกของเราเนี่ยให้มีอุณหภูมิที่คงที่พอเหมาะด้วยค่ะ อ่า จากนั้นครูขอเสริมในเรื่องของโอโซนนิดนึง อ่ะเมื่อกี้เราทราบไปแล้วใช่ไหมคะว่าโอโซนของเราเนี่ยมีหน้าที่ก็คือดูดกลืนรังสี ยู วี เอาไว้ แล้วโอโซนอยู่ตรงไหน โอโซนจะอยู่ระหว่างชั้นสตราโตสเฟียร์แล้วก็โทรโพสเฟียร์ในอากาศในชั้นบรรยากาศของเรานะคะอ่ะซึ่งมักจะเกิดจากตัวที่เป็นโมเลกุลของออกซิเจนอ่าเกิดยังไง เกิดจากที่ ยู วี เคลื่อนที่มาจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะอ่าได้รับพลังงานมา โลกของเราได้รับพลังงานมา จากนั้นโมเลกุลของอะตอมก็จะเกิดการแตกตัวเป็นอะตอมอิสระได้ออกซิเจนอิสระออกมา จากนั้นมันก็จะไปรวมตัวกับตัวที่เป็นออกซิเจนที่ยังไม่ได้แตกตัวทำให้ได้ออกซิเจนอยู่สามอะตอม เราก็เลยเรียกว่าโอโซน ซึ่งคนที่คิดค้นหรือคนที่ค้นพบคนแรกเป็นนักเคมีชาวเยอรมัน ก็คือเซิร์ฟไบต์นะคะ แล้วต่อมามีคนคิดค้นเครื่องมือในการวัดของโอโซนอีกด้วยก็คือดอบสัน ซึ่งเครื่องมือนั้นมีชื่อว่าสเปกโตรโฟโตมิเตอร์ มีหน่วยในการวัดก็คือดอบสันนั่นเองค่ะอ่าทีนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนมาดูการสลายของโอโซนในชั้นบรรยากาศ ทำไมต้องมาดูการสลายโอโซน เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยนักเรียนอาจจะเคยได้ยินข่าวหรือเคยได้ยินคำว่ารูโหว่ของโอโซน หรือโอโซนเบาบาง หรือโอโซนลดน้อยลงอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเกิดจากอะไร ดูกันนะคะ ตัวที่เป็นคลิปวิดีโอตัวแรกนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีสารตัวหนึ่งหรือแก๊สตัวหนึ่งที่เรา มีชื่อเล่นของมันก็คือ ซี เอฟ ซี ชื่อเต็มของมันก็คือคลอโรฟลูออโรคาร์บอนอ่าทำไมมีความสำคัญ แก๊สชนิดนี้เกิดจากพวกที่เป็นเครื่องปรับอากาศ ตู้เย็น สเปรย์ พวกที่เป็นน้ำยาดับเพลิงอ่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะลอยอยู่ใน ในอากาศอ่า จากนั้น มันจะโดนตัวที่เป็น ยู วี เข้ามาหรือให้พลังงานแก่มันทำให้มันเกิดการแตกตัวออก แล้วไปจับกับตัวที่เป็นออกซิเจนอ่าเห็นไหมคะ ออกซิเจนตัวหนึ่งจับออกไปทำให้ตัวที่เป็นโอโซนเนี่ย โอ ทรี ของเราเนี่ยลดลงใช่ไหมคะ หรือเกิดการสลายของโอโซนไปนั่นเองอ่ะเหมือนดังแผนภาพในด้านขวามือของเราค่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูตัวที่เป็นรูโหว่ของโอโซนนะคะ อ่านักเรียนดูในคลิปเลยนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวที่เป็นพื้นที่สีฟ้าๆตรงเนี้ยคือบริเวณที่เป็นรูโหว่แล้วก็สีแดงๆด้านข้างเนี่ยก็คือยังไม่ถึงขั้นว่าเกิดรูโหว่แต่ว่าปริมาณของโอโซนของเราเนี่ยมันเบาบาง นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นยังไงคะอ่ารูโหว่ของเราเนี่ยมีขนาดลดลง ซึ่ง ถ้านักเรียนสังเกตดูเนี่ยอ่าในปี สองพันสิบเจ็ด ในคลิปด้านขวามือนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเป็นไงคะรูโหว่ของโอโซนมันเบาบาง เป็นไงคะมันมันหนามากขึ้นแล้วก็ขนาดมันลดลง เนื่องจากการร่วมมือกันของสหประชาชาตินะคะทำสนธิสัญญาสากลขึ้น เราเรียกพิธีนี้ว่าพิธีสารมอนทรีออลอ่าจัดทำขึ้นเพื่อเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะควบคุมยับยั้งและก็รณรงค์ให้ลดการผลิตและก็การใช้สารทำลายชั้นบรรยากาศของโอโซนอ่า อันนี้มันก็เลยทำให้ตัวที่เป็นรูโหว่ของโอโซนเนี่ย ลดลงค่ะ ต่อมาเราจะมาเรียนในเรื่องขององค์ประกอบของอากาศที่เป็นประเภทเรามาแยกประเภทกัน ซึ่งจะแยกออกมาเป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง เป็นองค์ประกอบอากาศแบบคงที่ อันที่สองคือเป็นองค์ประกอบที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ตัวแรกนะคะ ขอโทษค่ะอ่ะ ตัวแรกก็คือองค์ประกอบอากาศแบบคงที่ คงที่คือยังไง คือไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ หรือถ้ามีการเปลี่ยนแปลงได้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่น้อยมากๆ ก็จะมีซีนอน ไฮโดรเจน ฮีเลียม นีออน อาร์กอน ออกซิเจน และอันสุดท้ายก็คือไนโตรเจน แล้วต่อมา จะเป็นองค์ประกอบที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ สามารถเปลี่ยนแปลงได้คือยังไง ก็คือพวกที่เป็นคลอโรฟลูออโรคาร์บอน หรือ ซี เอฟ ซี ของเราอ่ะละอองลอย โอโซน ไนตรัสออกไซด์ มีเทน คาร์บอนไดออกไซด์ และก็ไอน้ำ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะส่งผลต่อสภาพอากาศเป็นอย่างมาก แล้วนอกจากนั้นพวกที่เป็นองค์ประกอบของอากาศเนี่ยล้วนมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต เพราะฉะนั้นพวกที่เป็นองค์ประกอบอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เลยส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกของเราเป็นอย่างมากค่ะ สำหรับเรื่องของอากาศครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ในคลิปวิดีโอถัดไปเราจะมาเรียนในเรื่องของพลังงานจากดวงอาทิตย์กับอุณหภูมิของอากาศกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ